นี่นี่ค่ะมีแฟนขับมาอีกแล้วแฟนขับคนสวยเลยแฟนขับขอจับมือหน่อยโอ้โหแนแทนที่แฟนขับจะต้องขอจับมือนะห๊ะโมอะไรวนซ่าของขันเหรอคะอะรมาซื้อหรอมาซื้อ พี่ถามพี่ถามอะไรพี่ถามหนูขายอะไรคะหนูขายปลามีแฟนขับโทรมามีแฟนคลับโทรมาขายอะไรอะไรก็ยาวไม่เห็นแล้วไงวานเต็มวานก็เต็มงานเานเลยอันนี้ใส่ถุงอันนี้แบบไม่ใส่ถุงอ้าวคุยคุยกับพี่เออพี่เอ็คุยด้วยขอซื้อปลาได้ไหมฮะขอซื้อปลาได้ไหมไม่ได้นะคะเซ็นไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขาดทุนรถ เซนก็ไม่ได no no ja? ้รถก็ไม่ได้แล้วขาดทุนอย่างเดียวเลยค่ะเขารอรอให้ผมมาตลาดมาคุยลรีจัดโอกลัวลูกค้ามาค่หนูกบอกจอดจริงก็กียวก็ไม่จอดอกจอดเกียวเราไม่จอดาหารมาเลยอาหารมาสวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณคนคนเปิดหรือยัง ได้หอมได้มอยู่แล้วลูกอ๋อหนูรักลูเลเขารักหนูมืนกันแล้วแ้วแล้วแล้ว่ตให้ะตัดให้แม่ตัดให้แม่นูก็ตัดให้อ้ทรงเดียวกันเลยเนาะันเร็วย้วคุณวยทำไมไม่ตัดอ่ะคี่สวยตัดได้